เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2563 โดยใช้ผู้ครั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเช้านี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเช้านี้ รวมอดีตแข้งเทพแห่ง U-19 ปีที่เคยสัมผัสฟุตบอลของญี่ปุ่น โดยต้องย้อนกลับไปในปี 2015 ถึงปี 2016 หากจะพูดถึงช้างศึกทีมชาติไทยชุด U-19 ปี นับได้ว่าเป็นยุคทองอีกยุคหนึ่งของวงการฟุตบอลไทยเลยนะฮะ ภายใต้การคุมทีมของโค้ชจุน อนุรักษ์ศรีเกิด ที่เขาพาทีมประสบความสำเร็จมามากมาย จากการเป็นแชมป์อาเซียน และก็รองแชมป์อาเซียน รวมไปถึงการเข้าไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้ถึง 2 ครั้ง มีแข้งมากมายที่แจ้งเกิดกับทีมชาติไทยรุ่นนั้น บางคนไปไกลถึงทีมชาติชุดใหญ่ เช่น สุภโชคสารชาติ หรือสุภชัยใจเด็ด บางคนยังต้องพิสูจน์ตนเองต่อไปในสโมสร เพื่อโอกาสในทีมชุดใหญ่นั่นเอง นักเตะที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือ นักเตะที่ครั้งหนึ่งอยู่ในฟอร์มเยาวชนที่สุดยอด และต่างเคยสัมผัสกับฟุตบอลญี่ปุ่น ในรูปแบบที่แตกต่างกัน เริ่มจากไอ้หนูคนที่หนึ่งกันก่อนเลย วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ นักเตะที่ว่ากันว่าดีที่สุดของทีมในรุ่นนั้น จากการพาทีมชาติไทย U-19 ปี ถล่มเอาชนะเวียดนามไป 6-0 ในนัดชิงแชมป์อาเซียนที่ลาวในปี 2015 พร้อมกับจบทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวด้วยตำแหน่งดาวซัลโวที่ 6 ประตูนั่นเอง โดยเจ้ายิมขึ้นชื่อว่าได้เป็นเด็กระเบิดในวงการฟุตบอลไทยของค่าย ฉลามชลชลบุรี FC จึงไม่แปลกใจที่ได้รับโอกาสต่างๆ โดยเฉพาะกับฟุตบอลที่ญี่ปุ่นนั้น เคยไปทดสอบฝีเท้าที่ดินแดนอาทิตย์อุทัยถึง 4 ครั้ง กับทางวิสเซลโกเบ FC โตเกียว และก็ในอีเวนต์งานไทรโชว์แคสที่ฟุกุดะเดนชิอารีนาสนามเหย้าของเจฟยูไนเต็ดรวมไปถึงโออิตะโทริตะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วเจ้าตัวนะผมจะได้ฝึกฝีเท้าประมาณ 1 สัปดาห์ แต่น่าเสียดายที่ยังไม่เคยได้รับโอกาสในรูปแบบของสัญญาให้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นเลย แต่โดยอายุณตอนนี้เพียงแค่ 22 ปี เจ้าตัวยังมีโอกาสในอาชีพการค้าแข้งที่ต้องพิสูจน์ตนเองกันต่อไป ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นสิทธิโชคพาโส กองหน้าจากฉลามชลชลบุรี FC ในทีมชาติชุด U-19 ปีในปี 2016 ขณะนั้นที่เจ้าตัวอายุ 17 ปียิงไป 2 ประตู ช่วยทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียสุดมันไป 3-2 แต่น่าเสียดายที่ชุดนั้นได้แค่รองแชมป์จากการพ่ายแพ้ออสเตรเลียในนัดชิงชนะเลิศ แต่ชื่อของยะก็จะเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะฮะ หลังยกระดับฟุตบอลนักเรียนสู่รั้วทีมชาติ โดยฤดูกาล 2017 คาโงชิมะทีมในศึกเจลีก 3 ยื่นข้อเสนอ ขอยืมตัวเด็กปั้นฉลามชลคนนี้ไปใช้งาน 1 ฤดูกาล แต่ต้องยอมรับว่าโอกาสที่ได้ลงสนามนั้นมีเพียงเล็กน้อยที่ 5 นัด ทำให้โค้ชเฮงวิทยาราหกุล ประธานสโมสรเทคนิคของทีมในตอนนั้น ดึงตัวกลับมาใช้งานฤดูกาล 2018 โดยชี้มาว่านักเตะดาวรุ่งนั้น โอกาสในการลงสนามมีส่วนสำคัญในการพัฒนานั่นเอง แม้มีรายงานมาว่าคางโกชิมะยินดีจะซื้อขาดแข้งรายนี้ก็ตาม ต่อมาข้อที่ 3 ก็จะเป็นจักริดเวชพิลม โดดเด่นเป็นอย่างมากในตำแหน่งริมเส้นของทีมชาติไทยชุดU19 ปีนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของความเร็วถือว่าได้เป็นปีกจรวดทางเรียบคนหนึ่งของแข้งดาวรุ่งไทยตอนนั้นจนได้รับโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต หลังจากที่ทีมแข้งเทพแบงคอกยูไนเต็ดที่จับมือกับเป็นพันธมิตรกับ FC โตเกียวนะฮะ เห็นความตั้งใจของเจ้าไอซ์จนเจ้าตัวได้รับโอกาสไปฝึกฝนฝีเท้าเป็นระยะเวลากว่า 10 วัน ในช่วงต้นปี 2017 ร่วมกับศศลักษณ์ไหประโคน จากผลงานในครั้งนั้นทำให้ทีมเมืองหลวงของญี่ปุ่น ตัดสินใจยื่นสัญญายืมตัวในช่วงเลก 2 ของฤดูกาล 2017 และก็ต่อเนื่องทันทีในฤดูกาล 2018 นั่นเอง เป็นช่วงปีครึ่งที่เจ้าตัวได้เรียนรู้และก็เติบโตเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นด้านฟุตบอลที่ถูกจับโยกจากตำแหน่งปีกขวาให้มาเล่นเป็นแบ็คขวาเนื่องจากทีมมองเห็นจุดอ่อนของเจ้าตัวเรื่องการเล่นเกมรับและการยืนตำแหน่งเรียกได้ว่าไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาก็ได้อาวุธเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งตำแหน่งรวมไปถึงการใช้ชีวิตของเจ้าไอซ์ก็นับว่ามีหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะไปใช้ชีวิตคนเดียวโดยไม่มีล่ามแปลภาษาเลยเจ้าตัวอดทนและก็เรียนรู้กับวัฒนธรรมใหม่ๆจนเป็นที่ยอมรับได้นั่นเองแต่เป็นที่น่าเสียดายจริงๆที่หลังจากกลับมาจากที่ญี่ปุ่นเจอการบาดเจ็บเล่นงานที่หัวเข่าอย่างหนักเราจึงยังไม่ได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดจากอดีตปีกตัวจี๊ดทีมชาติไทยU19 ปีคนนี้เลย ถือว่าแต่ละคนนั้นมีอดีตที่ผ่านมาไม่ธรรมดาจริงนะฮะกว่าจะมายืนณจุดๆนี้ได้ถือว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคมาอย่างมากมายและก็ต้องลุยคนเดียวแล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าประสบการณ์หาซื้อไม่ได้นะฮะต้องเอาตัวไปสัมผัสจริงๆเราข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ช่อง 9 เปิดคิวยิงสดเจลีกเสาร์นี้คอนซะบุโยโกฮาม่า โดยเป็นการเปิดคิวยิงสดเจลีกทางช่อง 9 ประเดิมวันเสาร์นี้นะฮะเมื่อชนาธิปสงกสินและก็กวินนำคอนซาเลซัปโปโรเยือนโยโกฮาม่า FC มีสิทธิ์เจอรุ่นเก๋า คาซูและก็ชุนสเกะนากามุระ โดยประเดิมการถ่ายทอดสดฟุตบอลเจลีกในวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคมนี้เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะมีคู่ระหว่างคอนซาโดเลซัปโปโรที่นำโดยเจ้าเจชนาธิปสงกสินและเจ้าตองกวินธรรมชนันท์บุกเยือนนะผมโยโกฮาม่า FC ที่มีตัวเก๋าอดีตทีมชาติญี่ปุ่นอย่างคิงคาซูหรือว่าคาซูโยชิมิอุระและก็ชุนสเกะนากามุระจากสนาม NHK Spring มิตสึซาวะพร้อมกันนี้ได้เผยโปรแกรมในเดือนกรกฎาคมที่ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 m c o t HD ในวันพุธที่ 8 กรกฎาคมเวลา 16 นาฬิกาก็จะเป็นชิมิสึเอสเพาของธีรศิลป์แดงดาเยือนเซเลโซโอซาก้าส่วนวันอาทิตย์ที่ 12 กรกฎาคมเวลา 16 นาฬิกานะฮะก็จะเป็นชิมิสึเอสเพาเปิดบ้านพบกับกัมบะโอซาก้าส่วนวันเสาร์ที่ 18 กรกฎาคมเวลา 17 นาฬิกาก็จะเป็นชิมิสึเยือนวิเซลโกเบวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมเวลา 11 นาฬิกา 5 นาทีก็จะเป็นการพบกันของ 2 ต้นสังกัดนักเตะไทยอย่าง คอนซาโดเลซัปโปโรที่มีชนาธิปกับเจ้าตองนะฮะ พบแชมป์เก่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะศึกเจลีกระเบิดตุ้มตามแน่นอนนะครับผมตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะฮะใครเป็นแฟนพวกเขาสามารถเตรียมตามติดตามชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ครับงานนี้มันอย่างแน่นอน เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แด่ใจมังกร ทิตาธรโพสต์ขอบคุณมังกรโล่เงินหลังย้ายซบสิงห์เจ้าท่า โดยงานนี้โชแปงทิตาธรอักษรศรีแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยอายุ 23 ปี ออกมาโพสต์ขอบคุณสโมสรโปลิศเทโร FC ทีมในศึกโตโยต้าไทยลีกอดีตต้นสังกัดเก่าที่เคยอยู่ค้าแข้งมาตั้งแต่อายุ 16 ปี ก่อนจะย้ายไปอยู่กับการท่าเรือ FC ทีมคู่แข่งร่วมลีกพร้อมกับฝาแฝดอีกคนก็คือปาแปงทิตาวีอักษรศรี โดยแบ็กซ้ายวัย 22 ปีย่าง 23 ปีคนนี้ออกมาโพสต์ขอบคุณสโมสรโปลิศเทโร FC นะฮะผ่านทาง Facebook ส่วนตัวที่ใช้ชื่อมาว่าโชแปงทิตาธรด้วยข้อความดังต่อไปนี้ ตราบดินฟ้ามลายแด่ใจมังกรเกือบ 7 ปีกับบ้านมังกรหลังนี้ผมขอขอบคุณพี่เก่งที่เป็นจุดเริ่มต้นในการให้โอกาสผมได้เข้ามาสู่เส้นทางฟุตบอลอาชีพกับสโมสร BEC เทโรศาสนะเริ่มต้นตั้งแต่อายุ 16 ปีจากเด็กเยาวชนของทีมจนได้มีโอกาสขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ และได้รับใช้สโมสรแห่งนี้ภูมิใจทุกนาทีที่ได้มีโอกาสลงเล่นในนามของสโมสรขอบคุณผู้บริหารผู้ใหญ่ทุกท่านที่ได้ให้โอกาสผมและขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชทุกท่านนะฮะขอบคุณทีมกายภาพทุกท่านที่ดูแลผมเป็นอย่างดี ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ได้มอบประสบการณ์ดีๆให้กับผมรวมถึงขอบคุณแฟนบอลทีมโปลิศเทโร FC ทุกท่านนะฮะที่คอยให้กำลังใจและก็อยู่ด้วยกันตลอดมาผมรู้สึกอบอุ่นและก็มีความสุขกับบ้านหลังนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นการโพสต์ซึ้งๆของเจ้าโชแปงนะฮะที่ได้บอกเลยว่าเขามีความซาบซึ้งและก็มีความสุขที่สุดที่ได้อยู่ที่นั่นแต่ทุกๆอย่างนะผมต้องก้าวต่อไปข้างหน้าและเขาต้องเผชิญกับอนาคตข้างหน้าที่รอเขาอยู่และเขาจะสู้ต่อไปเต็มที่อย่างแน่นอนครับสำหรับศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020-2021 นัดที่ 5 นั้นจะกลับมาแข่งขันได้อีกครั้งในวันที่ 12 กันยายนและจะปิดฤดูกาลในวันที่ 15 พฤษภาคม ปี 2564 นั่นเองครับ โอ้โหนะผมนี่นะฮะเขาเรียกว่าไปมาลาไหว้ของจริงครับต้องแบบนี้ขอบคุณจริงนะฮะสำหรับทิตาวีและก็ทิตาธรอักษรศรีสองพี่น้องคู่หูคู่ฮานะฮะที่ทำให้โปลิศเทโร FC มีความสุขทุกครั้งที่น้องเขาทั้งสองคนนั้นลงเล่นนั่นเอง เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ วันประวัติศาสตร์หนองบัวพิชชวนแฟนคลับลงหญ้าสนามใหม่ โดยทางหนองบัวพิช FC ชวนแฟนบอลร่วมปลูกสนามหญ้าแห่งใหม่ที่ลงทุนสร้างครึ่งร้อยล้านในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ โดยหนองบัวพิช FC โดยการนำทัพของบิ๊กเทพสุเทพผู้มงคลสุริยา ประธานสโมสรและก็มาดามจอยกฤษยาผู้มงคลสุริยารองประธานสโมสรเชิญแฟนคลับพญาไก่ชนร่วมปลูกหญ้าที่สนามแห่งใหม่เพื่อเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยสนามหญ้ารังเหย้าใหม่ของทางหนองบัวพิช FC ที่ทุ่มเงินกว่า 50 ล้านบาทในบริเวณวิทยาลัยพิชนั้นหากเสร็จสมบูรณ์จะสามารถจุแฟนบอลได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 ที่นั่งเลยทีเดียว สำหรับผลงานของหนองบัวพิช FC ภายใต้การกุมทัพของน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมใน 4 เกมแรกชนะไป 3 เสมอไป 1 นะฮะรั้งตำแหน่งจ่าฝูงไทยลีก 2 ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดและก็ราชนาวีนั่นเอง เป็นว่านี่ก็เป็นวันหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ของทางหนองบัวพิช FC นะฮะใครที่ว่างแล้วก็ว่างเว้นจากช่วงนี้นะผมก็ไปสามารถช่วยงานกันได้นะครับเป็นงานอาสานะฮะถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลของทางหนองบัวพิชกันได้เลยครับงานนี้ร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีกันให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ และนี่นะผมก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 2 กรกฎาคม 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ